ต่อไปนี้นะ
สวย
ฮะ
สวยดี
อะไรสวย
ทุกอันแหละ
นึกว่าชมเราโธ่
อืม
ต่อไปนี้นะจะไม่ยุ่งเลย
จะไม่อยู่
ถ้าหากมันทำให้เธอต้องกลุ้มใจ
เธอต้องกลุ้มใจ
ต่อไปนี้นะ
ต่อไปนี้นะ
จะไม่วุ่นวาย
จะไม่วุ่นวาย
ไม่ เราไม่เป็นไม่เห็นเลย
อืม
คงเป็นคราวนี้ลองไงวะคงเป็นคราวนี้ที่ทำถูกสัก
คงเป็นคำนี้ที่ทำถูกสักหนึ่งครั้ง
สักหนึ่งครั้ง
ก็เพียงแต่หวังว่าเธออาจจะลองใจ
ก็เพียงแต่หวังว่าเธออาจจะลองใจ อืม ฉันรู้ว่าเธอก็โคตรรำคาญเวลาที่เจอฉัน
อืม
ก็คอยแต่แกล้งเธอ โดนจุ๊บหน้าผากด้วย ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
อิว
อยู่อะไร
มันไม่เห็นบอกเลย ไอปอน
ที่จริงอ่ะไม่ต้องบอกหรอกไปจุ๊บหน้าเวทีเลย
จะบ้าเหรอ
ทำไม
ด่าให้ดิ
ไม่เห็นเป็นไรเลย โถ
บอกปะ บอกไหมบอกเถอะ
จริงไม่ควรจะบอกนะมันน่าจะแบบเป็นเซอร์ไพรส์
ควรจะบอกประมาณแบบสองรอบได้สองวันแล้วอะ ใช่มาบอกวันเนี้ยไม่ใช่บอกมัว
ไม่ควรบอก จริง
เราว่าเราขาเล็กลงภายในวันเดียว
ไปดูดิ
ก็ยังใหญ่อยู่ดี
แล้วว่าเธอชอบมโน
อืมใช่
มันก็ไม่ได้ใหญ่เว้ย
ไม่เว้ยมันใหญ่ขึ้นจริงใหญ่ขึ้นแบบใหญ่น่ากลัวไม่เคยใหญ่ขนาดนั้นอะ
เป็นไรอ่ะทำไมต้องผลักเราแรงขนาดนี้ด้วย
อืม อ้าวก็กอดกันในฐานะเพื่อนเปล่า อืมทำไมเธอเป็นไรเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายกับเรา
เราไม่ชอบผู้หญิงแบบเธอผู้หญิงที่มันไม่รักนวลสงวนตัวผู้หญิงที่มัน เราไม่ชอบอ่ะ
หึ ว่ากูไม่รักนวลสงวนตัว
ผู้หญิงที่ชอบไปยุ่งกับผู้ชายหลายๆคนน่ะ ทำไมไม่มีในบทเติมเอง
ยังอีก
เราไม่ชอบผู้หญิงแบบเธอเลยอ่ะ ผู้หญิงที่มัน <sighs> ทำไมเนี่ยท่านผู้ชมคะผู้หญิงต้องเหลือสองคนนะคะพูดเลย